สวัสดีครับ ของที่บ้านที่หันมีราคา วันนี้ผมนำเหรียญหลวงพ่อแลวัดพระทรงจังหวัดเพชรบุรีนะครับมาให้พี่ๆรับชมกัน เหรียญที่นำมาให้ชมจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเหรียญกันนะครับ ก็ลักษณะของเหรียญจะเป็นเหรียญรูปไข่ เป็นหลวงพ่อแก่พิมพ์นะครับ ครึ่งองค์ นี่ครับ แล้วก็เหรียญก็จะมีบอกอ่าด้านบนก่อนนะครับ พศสองห้าหนึ่งเก้า สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ อายุ หกสิบ ปี แล้วก็ด้านล่างก็จะบอกชื่อหลวงพ่อนะครับว่าพระอาจารย์แล นี่ครับ อันนี้คือเหรียญด้านหน้า อันนี้คือขอบนะครับ ขอบข้าง แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดจะเป็นยันนะครับ ก็เหรียญหลวงพ่อแลนี่พุทธคุณก็เด่นด้านคงกระพันเหนียวแคล้วคลาดนะครับ รวมทั้งเมตตาค้าขายก็มีประสบการณ์ดีครับ นะครับ ปัจจุบันค่านิยมเหรียญยังไม่แพงมากนะครับ อยู่ที่หลักร้อย เป็นเหรียญที่น่าสะสมแล้วก็น่าบูชาอีก อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็เลยนำมาทำเป็นคลิปให้พี่ๆรับชมกัน ท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ